สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการสร้างวิดีโอแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราสร้างตัวสไลด์จาก PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะสร้างวิดีโอในการสมัครใช้งานอีเมลของ Google นะครับ โดยผมสร้างสไลด์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างวิดีโอครับเราก็เตรียมสไลด์ในทีนี้ก็มี 17 สไลด์นะครับ นี่คือขั้นตอนในการสมัครการใช้งานอีเมลด้วยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ วิธีการสร้างวิดีโอนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์เลยครับ เมื่อเราได้ PowerPoint เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วไปที่ปุ่มส่งออกครับ แล้วก็มาที่ตัวตรงนี้ครับ สร้างวิดีโอคลิกไป ตรงตำแหน่งนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Full HD เราก็ลองกดดูครับ ก็จะมีขั้นต่ำมาตรฐาน 480 720 1080 แล้วก็สูงสุดครับ 4K ซึ่งวิดีโอทั่วไปของเราก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ Full HD 1440 คูณ 1080 นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ขนาดใหญ่และก็มีคุณภาพสูงสำหรับใช้ในการเปิดไฟล์วิดีโอทั่วไปนะครับมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เพราะว่าใช้คำบรรยายและการกำหนดเวลาที่บันทึกไว้ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจำนวนวินาทีที่ใช้ในแต่ละสไลด์นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำให้สไลด์แต่ละสไลด์เลื่อนไปนะครับ เราก็มากำหนดตรงนี้นะครับ แต่ละสไลด์ซึ่งจะมีข้อความนะครับ เราก็เผื่อให้เขาได้อ่านหรือว่าได้ดูวิธีการในการที่จะดูวิดีโอด้วยนะครับว่าวิดีโอนั้นกำหนดให้ทำเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งผมได้กำหนดให้สมัครอีเมลด้วยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนั่นเอง ผมกำหนดไว้ที่6วินะครับ ประมาณ 6 วินาทีนะครับเหมาะสมพอดี เราก็กดปุ่มตรงนี้เลยครับ สร้างวิดีโอกดไปครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟนะครับบันทึกตรงนี้ครับชื่อไฟล์นะครับ สมัคร Gmail ใส่ตัวเลขไปสักหน่อยครับ สมัคร Gmail 1 ตรงนี้บันทึกชนิดเป็นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น MP4 ครับถูกตรงเลยครับ ซึ่งเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ บันทึกตัวประมวลผลก็จะตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งกำลังสร้างวิดีโอ ชื่อไฟล์ว่าสมัคร Gmail 1 นะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีแถบสีเทาๆตรงนี้ครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ จนครบถึงตรงนี้ นี่คือวิธีการสร้างวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอให้เครื่องประมวลผลให้เสร็จสิ้นครับ เวลาในการสร้างวิดีโอนะครับ ใช้เวลามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนสไลด์นะครับ แล้วก็รูปภาพที่เรานำมาลงในแต่ละสไลด์นะครับ เมื่อประมวลเสร็จสิ้นตรงนี้ครับก็จะหายไปนะครับ เรามาลองเช็คดูเลยครับว่าวิดีโอที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับชื่อไฟล์เมื่อสักครู่สมัคร Gmail 1 เราลองคลิกเปิดเลยครับเมื่อเราเปิดปุ๊บแต่ละสไลด์ก็จะใช้เวลาประมาณ 6 วินาทีนะครับ ซึ่งเราได้ตั้งไว้แล้วเมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็คือวิดีโอที่สร้างจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ